เจ ชนาธิปยอมรับเจ็บจริง วอนแฟนบอลช้างศึกให้กำลังใจทีมต่อไปถึงแม้จะพ่ายมา โดยเจ้าตัวยอมรับว่ามีอาการเจ็บที่ขาหนีบต้องรอเช็คว่าเจ็บมากแค่ไหน พร้อมขอโทษทุกคนที่เห็นแก่ตัวลงสนามไป วอนแฟนบอลช่วยให้กำลังใจทีมช้างศึกต่อไป หลังจากทีมฟุตบอลทีมชาติไทยอกหักพ่ายจุดโทษต่อเสือเหลืองมาเลเซียชวดเข้าชิงในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 48 นั้น ในเกมดังกล่าวเจ ชนาธิปสรงกระสินธ์สวมปลอกแขนกัปตันทีมลงเล่นเป็นตัวจริงก่อนถูกเปลี่ยนออกมาตั้งแต่นาทีที่ 14 โดยให้สุมัญญา ปุริสายลงเล่นแทน โดยเจ ชนาธิปพูดถึงอาการบาดเจ็บของตนว่าน่าจะเป็นที่ขาหนีบแผลเดิมเหมือนจะรู้ตัวแล้วแต่ต้องไปเช็คอีกครั้งว่ามันฉีกเยอะแค่ไหนแต่คิดว่าน่าจะฉีกแน่นอน โดยเจ ชนาธิปให้สัมภาษณ์ว่าผมขอโทษทุกคนผมอยากลงเล่นแต่ผมก็เจ็บเหมือนเห็นแก่ตัวขอโทษเพื่อนร่วมทีมโค้ชมาดามแป้งสมาคมฟุตบอลและแฟนบอลต้องขอบคุณแฟนบอลด้วยที่เข้ามากันเต็มสนามแน่นอนว่าผมจะอยู่เคียงข้างเพื่อนๆให้กำลังใจแน่นอนวันนี้เราทำเต็มที่แล้วขอให้ทุกคนให้กำลังใจกันต่อไป